สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็จะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปล ปี 2530 เป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทองสภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญกาญจนาภิเษก72 พรรษาปี 2546 ในหลวงร.9 เป็นหน้าปากก้าซองเดิมๆสภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่150นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระลีลาสองหน้าเนื้อชินเขียวกุวังบัวจังหวัดเพชรบุรีเลี่ยมจับขอบเก่าสภาพดีมากองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธโคดมเนื้อผงลงสีดำปิดทองในพิมพ์หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีรุ่นพิเศษปี 2514 สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อเมฆพัด หลังยันเทาะ หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงจังหวัดเพชรบุรี สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระรูปเหมือนเนื้อดินหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2505 สภาพดีเลยนะคะพี่องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังตาแผ่นดินสมเด็จเผ่า หลวงปู่นาควัดระฆังสร้างปี 2495 สภาพดีเลยนะคะพี่องค์นี้ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีปี 2516 เป็นเนื้อทองแดงสภาพดีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่850นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตปี 2519 ออกวัดพับพาจังหวัดนนทบุรี เป็นเนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่650นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้องาแกะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อเนื้อเงินอายุครบ99ปีหลวงปู่บุตรตาถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรีปี 2534 ตอกโค้ดใต้ฐาน สภาพสวยนะคะพี่องค์นี้ขอที่650นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระนาคปกมงคล มหาลาภปี 2499 เป็นเนื้อผงโสรสมหาพรหมแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธกรุงเทพ สภาพดีเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่650นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญในหลวงรัชกาลที่6ธนาคารออมสินสร้างปี 2516 เป็นเนื้อปากก้า องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ราหูอมจันทร์เนื้อกะลาแกะเก่าไม่ทราบที่ หลังจานาคระยัน สภาพสวยนะคะพี่องค์นี้ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อหินหยกอาจารย์วิริยังวัดธรรมมงคล สภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่ องค์นี้ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น กุมารทองเนื้อดิน7ป่าช้า หลวงพ่อแย้ม วัดสามงาม จังหวัดนครปฐม สภาพสวยนะคะพี่ปิดทอง องค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหูยาเนื้อชิงเขียวจังหวัดชัยนาท สภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่องค์นี้ขอที่550นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงกำแพงแก้ว พิมพ์เกศสั้น หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปลุกเสก สภาพดีเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่900นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อดินเผาพิมพ์สองหน้า หลวงพ่อเชยวัดท่าควายจังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระซุ้มจิก เนื้อดิน กู่เตาทุเรียงนะคะพี่จังหวัดสุโขทัย สภาพสวยหายากมากนะคะพี่ องค์นี้ขอที่ 2,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรวย เจริญสุขหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2557 เป็นเนื้อฝาบาทกระไหลทองตอกโค้ดกล่องเดิมองค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งพระพุทธสีหิง วัดลาดประดิษฐ์กรุงเทพปี 2539 เป็นเนื้อนวะโลหะกล่องเดิมสภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่ 1,500 นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เสียงกิ่งดังดีนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นลูกประคำไม้108เมตรพร้อมรูปหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีถุงเดิมๆนะคะพี่สภาพสวยเลย ประคำเส้นนี้ขอที่550นะคะ เดี๋ยวให้ดูประคำด้านในนะคะ นี่นะคะ เม็ดสวยๆเลยนะคะพี่ ไม่ขาดเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ